ตอนที่เจ็ดสิบแปดเป็นคืนที่ใจเต้นระรัวเลยนี่นาก็เปิดมาฉากแรกนะเป็นฉากที่ยายเซโกะกำลังพนมมือไหว้อะไรสักอย่างนะฮะยายเซโกะก็พูดมาว่าใส่กุญแจซะปิดผ้าม่านด้วยพอสี่ทุ่มแล้วอ่ะห้ามออกไปจากห้องนี้นะอีดอกหนังหมาเข้าใจไหมโมโมก็บอกว่าถึงกี่โมงนะฮะจนกว่าจะตีห้าเอ๊ะชนะสบายเลยดิแค่นอนหลับก็พอแล้วนี่นาโมโมก็พูดขึ้นเซโกะก็บอกว่าถ้าหลับลงแล้วก็นะโมโมก็บอกว่าจ้าเซโกะก็พูดมาเอาเป็นว่ามุดเข้าฟู่แล้วรอให้เวลาผ่านไปละกันฟังนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามออกมาเด็ดขาดก็เป็นโมโมนะฮะอยู่ในห้องนอนเดียวกับวาโมล่านะโมโมก็พูดว่านอนเลยละกันเวลาก็ผ่านไปประมาณเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนสิบห้านาทีก็เป็นภาพโมโมนะฮะพูดกันมาว่านอนไม่หลับแฮะถ้าเป็นปกติจะหลับในห้าวินาทีแท้ๆตาสว่างสุดๆเลยว่ะอีดอกวาโมล่าก็นอนหลับสบายนะโมโมก็มองไปที่วาโมล่าแล้วก็พูดว่าไงยายนี่ถึงหลับได้เนี่ยน่าโมโหใช่ไหมอ้าโถเอ้ยก็มีเสียงเคาะประตูนะเกาะเกาะเกาะแล้วก็มีเสียงคนพูดขึ้นมาว่าคุณอายาเซ โมโมก็ตกใจเอ๊ะโอคารุนเลยทำไมมาโผล่ตอนวันนี้ล่ะมาทำอะไรเวลาแบบนี้อ่ะโอคารุนก็พูดขึ้นมาว่าได้ยินจากคุณเซโกะมาแล้วครับว่าโดนผีร้ายหมายหัวอยู่อ่ะก็เลยออกไปข้างนอกไม่ได้โมก็พูดว่ายายบอกเมื่อไหร่โอคารุก็บอกก็บอกว่าเมื่อกี้นี้เองครับตั้งใจว่าจะเอาการ์ตูนที่ยืมจากคุณอายาเสะมาคืนก็เลยโดนบอกมาว่าตอนนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้โมโมก็ตอบกลับว่าไว้พรุ่งนี้ก็ได้วันนี้กลับไปเถอะอีดอกโอคารุก็ตอบกลับไปว่าผมจะเฝ้ายามอยู่ข้างนอกจนกว่าคำสาปของคุณอายาเสะจะหมดแล้วครับเพราะงั้นนอนอย่างสบายใจได้เลยคุณอายาเสะคุณเซโกะนะบอกว่าคุณอายาเสะจะนอนหลับดีๆไม่ได้อย่างน้อยก็เพื่อให้คุณอายาเสะสบายใจขึ้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ผมจะปกป้องเองครับโอคารุพูดขึ้นนะโมโมก็ขืนหน้าดีไงแล้วก็พูดต่อกลับไปว่าขอบใจนะหนังหมาแต่ไม่เป็นไรหรอกกลับกันยิ่งโอคารุอยู่ฉันก็ยิ่งรู้สึกผิดจนนอนไม่หลับนะสิโอคารุก็พูดว่าคือว่าผมอยากอยู่ครับเพราะว่าผมอืมชอบไงล่ะโมโมก็ขืนหน้าดีไงแล้วก็พูดขึ้นมาอืมชอบอะไรคะอีดอกโอคารุก็ตอบกลับว่าชอบคุณอายาเสะครับโมโมก็ขืนหน้าดีไงแล้วก็อืมทำไม ถึงมาพูดตอนนี้นะโอคารุก็พูดขึ้นมาว่าขอโทษครับอืมผมยังอ่อนดอยนะก็เป็นโมโมดิ้นเพื่อภาพนะฮะได้ขืนหน้าดีไงแล้วก็พูดไปว่าเมื่อกี้ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยไว้พรุ่งนี้มาเจอหน้ากันดีๆแล้วค่อยพูดนะหนังหมาโอคารุก็ตอบกลับว่าเข้าใจแล้วครับหนังแมวขอโทษที คุณอายาเสะก็รีบๆนอนนะราตรีสวัสดิ์ครับก็เป็นโมโมะลุกขึ้นมานั่งแล้วก็เขินแล้วก็พูดว่าอยากเจอถ้าไม่ได้ยินให้ชัดๆก็นอนไม่หลับหรอกก็เป็นโมโมนะลุกขึ้นมาแล้วก็โอคารุก็ตอบกลับมาว่าผมเองก็อยากเจอครับก็เป็นโมโมลุกออกมาใส่เสื้อผ้านะที่พร้อมที่จะออกไปข้างนอกนะโมโมก็เห็นป้ายของของยายเซโกะเขียนไว้ว่าห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาดแต่โมโมก็เอามือ ไปที่กรอนประตูแล้วก็พูดว่าจะว่าไปโอคารุเนี่ยพรุ่งนี้มีกำหนดการจะไปเล่นกับจิจิใช่ไหมโอคารุก็ตกใจเอ๊ะจากนั้นโมโมก็ตกใจในสิ่งที่โอคารุพูดนะโอคารุก็บอกว่าไม่มีหรอกครับกับคุณจิจิอ่ะโมโมก็เหมือนกับชะงะนะฮะแล้วก็บอกยังก่อนแล้วก็ถอดเสื้อคลุมนะแล้วก็กลับไปนอนนะแล้วก็พูดว่าจะบอกให้อย่างหนึ่งละกันโอคารุนน่ะเลิกเรียนเลิกเรียกหมอนั่นว่าคุณจิจิแล้วมีแค่กับจินจินั่นแหละที่ตานั่นพูดพูดพูดด้วยนะนางเซ่อซ่าเอ้ยจากนั้นก็มีเหมือนแรงดันวิญญาณนะฮะถูกขึ้นมาในห้องของโมโมนะฮะทำให้โมโมนั้นเป็นอันนอนไม่หลับนะฮะแล้วก็มีเสียงผู้หญิงที่น่าสยดสยองพูดขึ้นมาว่าคุณอายาเซ อยากเจอจังเลยครับออกมาหน่อยเถอะภาพก็ตัดมาที่ของผีป่าชีนะฮะพูดขึ้นมาว่าคุณอายาเซ ชอบนะครับอยากเจอจังเลยครับโหยน่ากลัวจังคุณอายาเซ ออกมาเถอะครับแล้วก็เป็นผีป่าชีนะตบหน้าต่างห้องนอนของโมโมนะคุณอายาเซ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดันดันตอนที่เจ็ดสิบเก้าเจ้านี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ก็เปิดมาฉากแรกเป็นเช้าตอนเช้าฮะโมโมก็พูดว่าวีดเอ้ยไม่ตลกเลยนะย่างหนังหมา โตเว้ย ยายเซโกะก็พูดว่าก็ถึงบอกไงว่าไม่ได้นอนชัวร์น่ะยายสปีกก็พูดว่าแกะแกะแกะสมแน่อีดอก โมโมก็พูดว่าบังอาจมาปั่นป่วนความรู้สึกของคนอื่นได้นะเซโกะก็พูดว่าเจ้านั่นอ่ะมันใช้กระจกแอบส่องจิตใจของคนได้ไงล่ะที่สำคัญกว่านั้นโมโมสอนวิธีถือตะเกียบให้วาโมล่าใหม่สิโมโมก็พูดว่าก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่นะ เจ้าบ้าอย่ารักเลยการกินเชียวนะการใช้ชีวิตมันเริ่มมาจากการกินนี่แหละโมโมก็ตอบว่าค่าค่าหนังหมาอีดอกว่าแต่ยายแก่เทอร์โบมีของที่อยากจะให้ดูอยู่นะยายสปีดก็พูดว่าน่ารำคาญจังเว้ยหนังหมาเซโกะก็พูดว่าโมโมสอนวาโมล่าซะรู้แล้วนะ วาโมล่าขอยื้อบอลหน่อยนะเจ้านี่นะรู้อะไรบ้างไหมยายสปีดก็พูดอะไรวะนั่นอย่าเอาของโสโครกพันนั้นเข้ามาให้ข้าดูนะ โมโมก็ตกใจนี่เป็นอันที่ติดอยู่ในสัตว์ประหลาดของวาโมล่า แต่มันส่องแสงสีทองสว่างจ้าเลยนะ เจ้านี่ใช่ไข่ของโอคารุนหรือเปล่าหรือเป็นแค่เศษหำยายสปีดก็พูดว่าไม่ใช่สนิทเจ้านั่นเป็นของที่อัปลักษณ์ยิ่งหว่าซะอีก ดูแล้วเป็นของที่คล้ายๆกันกับกรรมของมนุษย์นะข้าไม่อยากจะเห็นมันอีกรีบๆเอาไปทิ้งซะอีดอก โมโมก็พูดว่ากรรมของมนุษย์เลยวาโมล่าเป็นมนุษย์ต่างดาวนะวาโมล่าก็มองไปที่ไข่ ที่โมโมถือนะแล้วก็ทำหน้าตกใจนะ ตาเหลือกเลยหลังจากนั้นโมโมกับวาโมล่าก็ไปโรงเรียนนะแล้วโมโมก็พูดว่าแจ๋วเลยนี่นาแจ๋วเลยนี่นาแบบนั้นจะได้ไม่รู้สึกติดขัดด้วย กระเป๋าเป้ก็ไม่เลวเลยฉันเป็นคนซื้อให้เพราะงั้นจงขอบคุณซะ จงบูชาท่านหัวหน้าเผ่าโมโมซะอีดอกวาโมล่าก็พูดขึ้นมาว่าแจ๋วเลยนี่นาเฮ้วาโมล่าก็ยิ้มใส่โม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 ก็เขินนิดหน่อยนะฮะแล้วก็พูดว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องเร็วก็คงจะดีนี่นา โอคารุนก็วิ่งมาพอดีแล้วก็พูดขึ้นมาว่าอรุณสวัสดิ์ครับคุณอายาเซหวือเอ๊ะอะไรครับเนี่ยวาโมล่าก็พูดว่าทาคาคุระโมโมก็มากัน วาโมล่าไว้ไม่ให้เข้าไปกอดทักโอคารุนนะ ช้าก่อนห้ามเข้าใกล้ โอคารุนก็พูดว่าคุณวาโมล่าอรุณสวัสดิ์ครับทาคาคุระอรุณสวัสดิ์โมโมก็พูดขึ้นนะโอคารุก็บอกว่าสีหน้าไม่ดีเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นเลยโมก็พูดว่าก็บอกแล้วไงตอนนี้ฉันกำลังโดนสาปเต็มตีมเลยจนไม่ได้นอนเลยนะ โอคารุก็พูดว่าเป็นวิญญาณร้ายที่โหดขนาดนั้นเลยหรือครับโมโมก็พูดว่าว่าแต่โอคารุนกลางคืนเมื่อวานนะโอคารุนก็งงกลางคืนอหย่างวะโมโมก็พูดว่าไม่ได้มาที่บ้านฉันสินะโอคารุก็ตอบกลับว่าครับไม่ได้ไปหรอกครับพอดีว่า ปวดเยี่ยว โมโมก็เตะไปที่ขาของโอคารุนแล้วก็พูดขึ้นว่ามาสิยะไอ้เบือกนี่วาโมล่าก็ตกใจโมโมโอคารุโอ้ย ไงงั้นล่ะครับจากนั้นวาโมล่าก็ก็บอกโมโมว่าโมโมแจ๋วเลยนี่นะจากนั้นโมโมก็บีบคอโอคารุนแล้วก็พูดว่านายจำเรื่องที่พูดตอนมาบ้านฉันเมื่อวานไม่ได้หรือไงอีดอก โอคารุก็บอกก็บอกว่าไม่ได้ไปไงครับจากนั้นโมโมก็ต่อยไปที่โอคารุนะ แล้วก็พูดว่าคนไร้ประโยชน์บ้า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 กะบ้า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 กะ โมโมแล้วก็บอกโมโมแจ๋วเลยนี่นะโอคารุบอกเหี้ยอะไรวะเนี่ยวันเนี้ยผมไปทำอะไรให้หรือโมโมก็บอกว่าว่าแต่วาโมล่าพูดขอบคุณที่ฉันซื้อไปให้ซะแล้วก็บูชาฉันด้วยอีดอกวาโมล่าก็บอกว่าเจ๋วเลยนี่นะอารมณ์เสียแล้วมาลงกับคนอื่นนี่มันไม่ดีนะนะครับ โอคารุนพูดขึ้นนะจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ฉากในโรงเรียนนะฮะโมโมกำลังนอนฟุบโต๊ะอยู่นะแล้วเพื่อนก็พูดว่าหวาหลับเป็นตายเลยนี่นะหนังหมานี่จากนั้นเพื่อนสาวก็สาวแว่นสวยๆก็พูดว่าโมโมจังคงเหนื่อยสินะแล้วก็มีคนถ่ายรูปนะถ่ายคลิปไว้ดีว่าโมก็พูดว่าบอกว่าชอบแท้ๆเงียบเงียบเงียบเพื่อนก็พูดว่าพูดอะไรอยู่ได้เนี่ยสาวแว่นก็พูดว่าเอ๊ะน่ารักมากเราเป็นเลสเบี้ยนกันไหมอีดอจากนั้นเพื่อนก็พูดว่า ลินลินน่ะได้ยินอะไรไหม ไม่เลยสักนิดจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ห้องโอคารุนะฮะที่แบบมีคนมาลุมล้อมอะไรกันก็ไม่รู้นะโอคารุก็พูดว่ายกตัวอย่างเช่นผมให้ของกับซากาตะกินโทกิคุงนะกินตะก็พูดว่ากูไม่ใช่กินโทกิไอ้สัสขอบคุณจากนั้นกินตะก็พูดว่าใช่แบบนี้แหละ ถ้างั้นต่อไปซากาตะคุงเอาของให้คุณวาโมล่านะครับ วาโมล่าก็พูดว่าขอบคุณปะคุณค่ะ จากนั้นกินตะก็ขืนนะก็บอกว่ามาโมล่าจังอาชียะเท เหมือนกำลังสอนเรื่องภาษาพูดแล้วก็วัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นให้วาโมล่าได้เข้าใจนะโอคารุก็พูดว่าเข้าใจวิธีใช้คำขอบคุณแล้วนะครับวาโมล่าก็ตอบกลับว่าเข้าใจแล้วขอบพระคุณค่ะจากนั้นเพื่อนก็พูดกันมาว่าทาคาคุระกุงสอนเก่งจังเลยอ่ะหนังหมา โอคารุก็ตอบกลับว่าอี ไม่เลวเลยนี่นาทาคาคุระคุงโอคารุก็เขินหน้านิ่งแล้วก็หันไปมองอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็เป็นพวกโมโมะกับไฮระนะ โผล่มาอยู่หน้าประตูห้องนะจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ฉากที่โมโมะกับโอคารุนแล้วก็จีจีอยู่ด้วยกันนะไฮระก็พูดว่าทำไมถึงมาหลังตึกเรียนล่ะโมโมะก็บอกว่าช่วยไม่ได้นี่นะไม่มีที่อื่นให้รวมตัวแล้วอ่ะให้คนอื่นเห็นไอ้นั่นก็ไม่ค่อยดีด้วยแหละ คิตะก็พูดว่าสร้างสถานที่รวมตัวอย่างเป็นทางการไว้ไม่ดีหว่าหรือไฮระก็พูดว่าว่าแต่ทำไมนายถึงเสือกสารเนมากับเขาด้วยระยะคิตะก็ตกใจแล้วก็กลัวขี้หดตนหายแล้วก็พูดว่าโหดร้ายฉันก็เป็นสมาชิกของคนคนหนึ่งนะจริงไหม โมโมก็พูดว่าจะอยู่ก็อยู่ไปแต่อย่าเล่นมุกใต้สะดืออีกเชียวนะอีดอกคิตะก็พูดว่ารับทราบครับจากนั้นโมโมกับไฮระก็เตะไปที่หลังของคิตะนะฮะโอคารุก็พูดว่าแล้วจิงจิของที่อยากให้ดูคืออะไรล่ะ จิงจิก็ตอบว่าโง่โอเคถอยไปหน่อยละกันจากนั้นจิงจิก็ภาษาอินนะเหมือนกำลังใช้คาถาเพลิงมังกรอะไรสักอย่างนะแล้วก็ปล่อยพลังขึ้นเต่านะจากนั้นโมโมก็ตกใจนะเอ๊ะอะไรอ่ะไฮระก็ตกใจจิงจิก็บอกว่าที่จริงฉันขอให้คุณเซโกะสอนวิธีให้นะ นี่ก็เลือกทำได้ดีพอตัวแล้วอ่ะ โมโมก็พูดว่ายายไปให้ช่วยฝึกมาหรือจิจิก็ตอบกลับว่าเปล่าเปล่าแค่คอยแอบทำเองอ่ะคนเดียวเฉยๆนะโมโมก็ตอบว่าจิจิเป็นอัจฉริยะจริงๆด้วยแฮะจิจิก็พูดว่าก็ใช้พลังของเนตรปีศาจไม่ได้นี่นะถ้าตัวฉันไม่เก่งขึ้นก็จะไม่มีประโยชน์ต่อทุกคนจริงไหมล่ะโมโมก็ทำหน้าตื้นตันแล้วก็แล้วก็มองไปที่จิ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 ก็พูดว่าถึงจะทำถึงจะยังทำได้แค่ให้ต้นไม้สั่น แต่ฉันจะพยายามจนสามารถ support ทุกคนให้ได้เลยล่ะโมโมก็ตกดีใจนะกับจิจิแล้วก็โอคารุนนะ วาโมล่าก็มองไปทางพวกนั้นนะก็ทำหน้าซึมๆนะโมโมก็พูดว่าวันนี้ฉันมีงานพิเศษนะไปส่งวาโมล่าที่บ้านได้ไหมโอคารุก็ตกใจแล้วก็พูดขึ้นมาเข้าใจแล้วครับ โมโมก็บอกห้ามทำอะไรแปลกๆเชียวนะอย่างเช่นหนังปงหนังโป๊อ่ะเจ้าบ้าโอคารุก็ตอบ ไม่ทำหรอกครับอีกอย่างเลยผมดูหนังโป๊คนเดียวในห้องครับโมโมก็ทำหน้าเหมือน เหมือนไม่พอใจนะแล้วก็พูดว่าวาโมล่าก็อยากเกาะเกะโอคารุเชียวนะโนโอคารุนโอคารุก็ทำหน้าอืมวาโมล่าก็พูดว่าโมโมขอบคุณนะคะ ผมก็ขืนหน้าดีโอคารุก็ขืนมันมึงเสือเครียดอะไรมึงขืนทำไมกับเขาอะโมโมก็พูดว่าพูดดีๆได้แล้วนี่นะจากนั้นก็พามาก็มาตัดมาที่ฉากที่โอคารุนกับวาโมล่าและ และไฮรักและจิจิกำลังเดินกลับบ้านนะฮะแล้วก็มีเสียงคนหนึ่งพูดว่าอ้าวอายาเซโมโมล่ะทำงานพิเศษครับ ยายนั่นห้ามออกนอกบ้านหลังสี่ทุ่มไม่ใช่หรือไฮรักพูดขึ้นนะจิจิก็บอกจริงด้วยเย่แล้วปะเนี่ยโอคารุก็พูดว่าดูเหมือนจะขอเลิกตอนสามทุ่มนะครับ จิจิก็บอกเฉียวเฉียดเลยนี่นาจะไม่เป็นไรแน่หรือ ถ้าอย่างไงเดี๋ยวผมจะไปรับเองครับจากนั้นจิจิก็กับไฮรักก็โบกมือบายบายโอคารุนนะ กับวาโมล่าไฮรักก็พูดว่าอายาเซโมโมทำงานพิเศษที่ไหนล่ะจิจิก็ตอบกับ maid cafe อะฮะ maid ไฮรักก็พูดว่าอุ๊บ ไปเยี่ยมสักหน่อยดีไหมนะ จิจิก็บอกฉันไปด้วยนะจิจิก็บอกเห็นโอคารุนบอกว่าเจ็บสุดๆเลยอ่ะมีนมด้วยแหละไฮรักก็ตกใจเอ๊ะทาคาคุระคุงเคยไปหรือชอบ maid หรือ หรือว่าชอบไป ชอบไปตีหลีหรือจิจิก็บอกไม่รู้หรอกแต่กูก็ชอบตีหลีเหมือนกันนะไฮรักก็ตกใจเอ๊ะไฮรักก็พูดว่าทำไงดีอ่ะฉันเองก็ทำบ้างดีไหมนะไข่ตรงไข่ตัวจิจิก็บอกจะรับลูกค้าได้หรือไฮรักก็ตอบว่าได้สิยะจากนั้นก็มีเสียงแล้วก็มีมนุษย์ต่างดาวโผล่มาหลายตัวนะเหมือนเป็นกองทัพมนุษย์ต่างดาวนะโผล่มานะทางฝั่งของโอคารุก็มีเหมือนเกงมนุษย์ต่างดาวโผล่มานะเหมือนกับแบบเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย มาหลายตัวเลยนะโอคารุก็ตกใจนะ